สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับน้องๆทุกคน ตอนนี้มาถึงแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเก้า แล้ว นะครับ ก็มีตัวเลขอยู่สี่บรรทัด และมีภาพปริศนาหนึ่งภาพนะครับ และที่สำคัญนะ มีเลขใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เป็นเลขสูง ถ้าเราแบ่งเลขเป็นเลข ล่างกับเลขบนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่น่าจะเป็นเลขล่างนะครับ ห้า นี่จะเป็นกลาง แล้วก็มีอะไรครับ หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านี่น่าจะเป็นเลขสูง คราวนี้มีเลขอะไรครับ เลขหกมาแล้ว เลขเจ็ดมาแล้ว เลขแปดมาแล้ว เลขเก้ามาแล้ว แต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มาดูภาพปริศนาก่อน เอ้า ภาพเป็นอย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะ ใช่ไหมครับ น้องๆไม่รู้จะประมวลได้หรือเปล่า ก็ต้องลองดูนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราพลิกภาพออกไปด้านนี้เราจะรู้ทันทีเป็นเลขอะไรฮะ เลขแปด เห็นไหมฮะ ถ้าเราเราหมุนภาพขึ้นมาฮะ หมุนหมุนเป็น ให้เป็นแนวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็จะรู้ทันทีเป็นเลขแปด แต่ภาพที่มันกลับหัวเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันอยากจะดูว่าน้องๆที่เขาเห็นภาพเนี่ย เขาสามารถที่จะประยุกต์ หรือแก้ปัญหา หรือเทียบเคียงความเข้าใจ หรือเชื่อมโยงความน่าจะเป็น นะฮะ ต่างๆนานา ซึ่งเราก็อธิบายไม่ได้หรอก ถ้าเกิดน้องเขาตอบถูกเนี่ย เขาจะมีกลไกทางความคิดบางอย่าง ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหม บางคนอาจจะเห็นว่าเป็นเลขแปดเลย บางคนอาจจะเห็นว่ายังงงๆอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดบิดมือขึ้นมา หมุนมาเป็นแนวนี้ใช่ไหมฮะ จะหมายถึงอะไร นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็ต้องปล่อยให้น้องทำไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็หมายถึงแปดแล้วก็ลบด้วยอะไรห้านะครับ แปดแล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ห้า แปด ลบด้วยห้าเหลือเท่าไหร่สามเซตใส่คำตอบ อามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าหก บวกหกบวกสองบวกหนึ่งลบสาม บวกหกบวกสองบวกหนึ่งลบสามบวกหก หกทำไงหกมีห้ากับหนึ่ง บวกอีกสองเอาสองออกมา โอ้ แล้วก็บวกอีกเท่าไหร่หนึ่งเห็นไหมครับ แล้วลบเท่าไหร่ สามเหลือเท่าไหร่หกเซตใส่คำตอบเอาใหม่ บวกหก บวกสอง บวกหนึ่ง ลบด้วยสามตอบเท่าไหร่ครับหกเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สอง บวกห้าบวกสามบวกหนึ่งลบห้า บวกห้า บวกสาม บวกอีกหนึ่ง ลบด้วยห้าตอบเท่าไหร่ครับสี่เซต ใส่คำตอบ บวกเจ็ดบวกหนึ่งลบห้าบวกหนึ่ง บวกเจ็ดบวกหนึ่งลบห้าบวกหนึ่ง บวกเจ็ด บวกอีกหนึ่ง ลบห้า แล้วก็บวกอีกหนึ่งตอบเท่าไหร่ครับ สี่เซต บวกเจ็ด บวกหนึ่ง ลบห้า แล้วก็บวกอีกหนึ่งตอบเท่าไหร่สี่เซต ใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สี่บวกห้าลบห้าบวกสองบวกหนึ่ง บวกห้า ลบห้า บวกสอง บวกอีกหนึ่งตอบเท่าไหร่ครับสามเซตเอาใหม่บวกห้า ลบห้า บวกสอง บวกอีกหนึ่งตอบเท่าไหร่ครับสามเซต ใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ห้าบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งลบสาม บวกสอง บวกหนึ่ง บวกอีกหนึ่ง ลบด้วยสามเหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่หกบวกสามบวกหนึ่งลบสองบวกห้า บวกสาม บวกหนึ่ง ลบสอง บวกด้วยห้าตอบเท่าไหร่ครับเจ็ดเซต ข้อที่เจ็ดบวกสามบวกห้าลบสองบวกหนึ่ง บวกสาม บวกห้า ลบสอง บวกหนึ่งตอบเท่าไหร่ครับเจ็ดเซต ข้อที่แปดบวกแปดบวกหนึ่งลบห้าลบสาม บวกแปดบวกหนึ่งลบห้าลบสาม บวกแปด บวกอีกหนึ่ง ลบห้า ลบสาม เหลือคำตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งเซตใส่คำตอบ ข้อสุดท้าย ก็ไม่ใช่ข้อที่เก้าบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งลบสี่ บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งลบสี่ บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่ง ลบสี่ ตอบเท่าไหร่ครับศูนย์บวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่ง ลบสี่ตอบเท่าไหร่ครับศูนย์ใส่คำตอบ ข้อสุดท้าย บวกเก้าลบห้าลบสี่บวกหก บวกเก้า ลบห้า ลบสี่ บวกหก ตอบเท่าไหร่ครับหกเซตเอาใหม่บวกเก้า ลบห้า ลบสี่ บวกหก ตอบเท่าไหร่ครับ เก้าเซตใส่คำตอบโอ้ยไม่ใช่ตอบเก้าตอบหกอีกทีนะเมื่อกี้ครูตอบผิด เอาใหม่นะบวกเก้าลบห้าลบสี่บวกหก บวกเก้า ลบห้า ลบสี่บวกหกตอบเท่าไหร่ครับหก เห็นชัดๆว่าตอบหกเดี๋ยวครูไปพูดเก้าได้ไงไม่รู้นะครับสรุปข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับหกนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นหน้าที่ สี่สิบหน้าสุดท้ายละแต่สิ่งสำคัญนะครับคุณครูครับการอะไรครับการบอกโจทย์นะครับสำคัญมาก ลืมไม่ได้ สำคัญมาก การบอกโจทย์ นะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นอีกคืออะไรครับ เวลา วิธีแล้วก็อะไรฮะวินัยนะครับ ต้องสร้างให้ได้ โอเค ถ้าไม่มีเวลาไปบอกผอว่าขอเวลาหน่อยนะครับ ช่วยจัดเวลาให้ผมหน่อยครับ ขอเพิ่มเวลาหน่อยครับ โอเคครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ